เจริญธรรมสำนึกดีครับ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2563 ซึ่งอยู่ในช่วงสัปดาห์ของวันแม่ ได้มีกิจกรรมเพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่ ผู้ให้กำเนิดทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ กิจกรรมแรกเป็นการเต้นมัสโลปของผู้ปกครอง ครุ และชาวชุมชน กิจกรรมที่ 2 ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางสาวซึ้งบุญบุรณกิติ ได้กล่าวเปิดงานและร้องเพลงค่าน้ำนม
เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่ม
กิจกรรมที่ 3 เป็นการร้องเพลงโลกุตระโดยชาวชุมชน
ให้ร่มห่มดินล้ำค่ากว่าดาว คุณท่วมแดดุจน้ำแม่มูล อนาคตที่จะสุขสีโตขึ้นหนูนี้จะเป็นอะไร
กิจกรรมที่
หนูอยากเป็น
4 เป็นการขับเสภาความรักของแม่ โดยครูแก้ว
ยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมเปรียม พระคุณ
กิจกรรมที่ 5 นักเรียนอนุบาลตุ๊กติ้ว ได้มาร่วมร้องเพลงแม่จ๋า
จะรักเราแม้นเอาเพราะคนนั้นแผ่ ออกกว้างความก็สุดแล คุณ ท่วมแดนดุจน้ำแม่มู
กิจกรรมที่ 6 เป็นการกล่าวคำสัญญากับแม่
เพราะมีแม่จึงมีหนูในวันนี้ เป็นเด็กดีหนูสัญญาไม่เฉยไฉ ไม่ดื้อดึงว่าง่ายไม่แกล้งเพื่อน
ไม่แกล้งใคร
เชื่อแม่ จะเชื่อแม่และผู้ใหญ่ทุกๆคน
กิจกรรมที่ 7 เป็นการร้องเพลงโลกุตระและเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องโทนของนักเรียนอนุบาลตุ๊กติ้ว
อย่านอนลงมัน ไว้แล้ววันจะผ่าน เรื่องวางใจไม่มีแรง เขตเมืองแม่จะไปหา หัวใจ มันกล้า แดนฟ้าต่ำดินสูงได้ไม่นึกกลัว อย่ามือบอลและแม่อีในมือบอลปากก็บอลมือสองข้างก็บอลบอลนัก มันบอนและแม่อีน้อยมันบอน
กิจกรรมที่ 8 นักเรียนสมุนพระรามได้มาร้องเพลงอิ่มอุ่น
ไอรัก อุ่นละมุน ขอนำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน
ให้เด็กๆคลานเข้าไปหาคุณแม่ของตัวเองนะคะ หรือคนที่เลี้ยงดูเรานะคะ กราบท่านงามๆให้รำลึกถึงว่าครั้งหนึ่ง ท่านดูแลเรารักเรา ดูแลเอาใจใส่
กิจกรรมที่ 9 ผู้ร่วมแสดงทุกคนได้ร่วมกันร้องเพลงบัวบูชา
โอ้แม่บัวบูชา นครสร้างสรรค์ ดินแดนบัวขาว พราวอยู่สู่แสงตะวัน พวกเรามุ่งมั่น มารวมพลัง สร้างสังคมใหม่
กิจกรรมสุดท้ายเป็นการแสดงธรรมจากท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก และมอบรางวัลการวาดภาพให้กับนักเรียน ท่านสมณะฟ้าไทยกล่าวว่า วันนี้เด็กมีกำลังใจ เพราะผู้ใหญ่มาดู ส่วนผู้ใหญ่ก็มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อ บรรยากาศแบบนี้ทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส มีความผาสุกไม่รีบร้อน และที่สำคัญ ผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน และเมื่อวันพุธที่ 19 สิงหาคม 2563 ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านราชธานีอโศก ได้ไปร่วมเวทีประชาคม โครงการบุ่งทองคำ โดยมีนายธนาคมกองเพียร นายอำเภอวารินชำราบเป็นประธานในงาน ท่านนายอำเภอกล่าวว่า โครงการลักษณะนี้จะเป็นตัวอย่างในการทำงานระหว่างชาวบ้าน และหน่วยงานของรัฐ โดยมีชาวบ้านร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ และร่วมของงบประมาณ พื้นที่ของตำบลบุ่งไหมมี 8 ชุมชน มักจะประสบปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งมายาวนาน กรมชลประทานจึงปรึกษากับเทศบาล และกำนันตำบลบุ่งไหม จนเกิดผู้แทนจากหมู่บ้านต่างๆ เป็นจิตอาสา ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากท่านนายอำเภอวารินชำราบ เป็นคณะทำงานจำนวน 45 ท่าน ก่อนหน้านั้นได้ร่วมกันทำแผนที่เดินดิน เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมา และสภาพพื้นที่ในปัจจุบันของแหล่งน้ำต่างๆ ในตำบลบุ่งไหม ซึ่งได้ร่วมกันจัดทำตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2562 แล้วนำมารับฟังความต้องการ และขอรับการยินยอมจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี การจัดเวทีประชาคมโครงการบุ่งไหมทองคำในครั้งนี้ เป็นการนำเสนอแผนงานการก่อสร้างทั้งหมด 12 แผนงาน เช่นการทำแก้มลิง การทำอาคารบังคับน้ำ และการฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำ สำหรับแผนงานในหมู่ 13 หรือหมู่บ้านราชธานีอโศก จะมีโครงการฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำหนองคันจ้อง ที่อยู่บริเวณหมู่บ้านเฟส1ในช่วงท้าย ป้าดาวเพนผู้แทนจากหมู่บ้านราชธานีอโศก ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ว่า แผนงานทั้ง 12 แผนนั้น สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้หรือไม่ ทางท่านนายอำเภอ และเจ้าหน้าที่กรมชลประทานได้ตอบว่า เมื่อปีที่แล้วพายุเข้า2ลูกติดต่อกันทำให้ฝนตกตลอด 7 วัน 7 คืนทำให้น้ำมามากกว่าทุกปี และพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่รับน้ำซึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ที่เคยเป็นแก้มลิงก็ลดลงไป ความเจริญและการพัฒนาประเทศทำให้หลายสิ่งเปลี่ยนแปลงไป ถ้าน้ำมาสูงกว่าสิ่งที่เราสร้างไว้ น้ำก็ต้องท่วม ทางป้าดีนาได้กล่าวว่า ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกส่วน การทำงานในครั้งนี้ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกับทุกๆหมู่บ้านในตำบลบุ่งไหม ส่วนเรื่องน้ำท่วมไม่ต้องห่วง เพราะวันนี้ชาวบ้านราชได้เริ่มเก็บของขึ้นที่สูงไว้แล้ว และหวังว่าพี่น้องจะได้ประโยชน์จากโครงการบุ่งไหมทองคำนี้ เจริญธรรมครับ